สวัสดีค่ะพบกับรายการหมอยาพาเข้าครัวอยู่กับหมอเอิญคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แต่งตัวแบบนี้อยู่ในป่าแบบนี้ไม่ได้ถูกใครลักพาตัวมานะคะ วันนี้นะคะเอิญมาหาวัตถุดิบหลักที่สำคัญนะคะ อย่างกล้วยดิบค่ะ มารังสรรค์เมนูนะคะ ที่ชื่อว่าแกงป่าไก่กล้วยดิบค่ะ ตามมาเลยค่ะ ได้แล้วนะคะสำหรับกล้วยดิบที่จะเอาไปทำแกงป่าของเราค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ากล้วยอะค่ะมีอยู่สี่ประเภทด้วยกันเลยค่ะ ซึ่งกล้วยประเภทแรกนะคะก็คือกล้วยดิบค่ะ กล้วยดิบนะคะ มีสารสำคัญที่ชื่อว่าแทนนินค่อนข้างสูงนะคะ แทนนินนะคะมีรสฝาดที่ช่วยในเรื่องของการสมานลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารค่ะ และกล้วยชนิดที่สองนะคะก็คือกล้วยหามค่ะ กล้วยหามนะคะ มีสารสำคัญนะคะ พวกกลุ่มโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงนะคะ ช่วยนะคะรักษาอาการพวกท้องเสียได้ค่ะ ซึ่งโดยเฉพาะอาการอ่อนเพลียค่ะ กล้วยประเภทที่สามนะคะ ก็คือกล้วยสุกค่ะ กล้วยสุกนะคะ มีสารสำคัญนะคะ ที่ชื่อว่าเพคตินค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นพรีไบโอติกแบบธรรมชาติ ที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ และกล้วยชนิดสุดท้ายนะคะ กล้วยงอมค่ะ กล้วยงอมนะคะ เป็นกล้วยที่เราไม่ไม่ค่อยกินกัน เพราะว่าด้วยความที่มันสุกมากค่ะ แต่ว่าคุณแม่นะคะมักซื้อให้ลูกน้อยกิน เพราะว่ากล้วยงอมนะคะ มีสารสำคัญนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ ได้กล้วยแล้วไหนๆบุกสวนครัวมาขนาดนี้นะคะ เอิญขอเก็บผักสวนครัวชนิดอื่นนะคะ ไปใส่แกงป่าของเราค่ะ นี่เจอต้นกะเพราพอดีเลย ใส่กะเพราเยอะนะคะ เพิ่มความฉุนให้กับแกงของเราค่ะ น่าจะพอดีแล้วนะคะ ไปกันค่ะ เข้าครัวกัน กลับมาแล้วค่ะ วัตถุดิบเต็มโต๊ะเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่ในส่วนประกอบของเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ เครื่องแกงนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นพริกค่ะ พริกนะคะจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าแคปไซซินค่ะ แคปไซซินนะคะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญพลังงานจากรสเผ็ดร้อนนะคะ และตัวต่อไปค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าอะลิซินค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันหวัดนะคะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะ และตัวต่อไปหอมแดงค่ะ กลิ่นหอมฉุนแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ป้องกันหวัดค่ะ และตัวต่อไปผิวมะกรูดค่ะ ผิวมะกรูดนะคะ ขับลมในลำไส้ บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ โอ้ น้ำมะกรูดนะคะ มีการใช้ในการบรรเทาอาการปวดประจำเดือนด้วยค่ะ และตัวต่อไปนะคะ ข่าค่ะ ข่านะคะ น้ำมันหอมระเหยของข่านะคะ ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ขับลมในไส้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เครื่องแกงของเรานะคะ ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ น้ำมันหอมระเหยของตะไคร้นะคะ ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และก็ป้องกันหวัดด้วยค่ะ นอกจากเครื่องแกงนะคะ แน่นอนค่ะขาดไม่ได้สำหรับแกงป่านะคะ ก็คือผักค่ะ ซึ่งผักวันนี้นะคะ เอิญจัดมาจัดหนักจัดเต็มนะคะ ให้สะดุ้งทุ่งรังสิตเลยค่ะ ซึ่งผักนะคะตัวแรกนะคะก็จะเป็น ข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็มะเขือค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ฟักทองค่ะ แล้วก็ใบกะเพรา แล้วก็ กระชายนะคะ วันนี้ขูดซอยมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ พระเอกของเราค่ะ ก็คือกล้วยดิบนั่นเองค่ะ แล้วก็เนื้อสัตว์ในวันนี้นะคะ เอิญเลือกเป็นเนื้อส่วนน่องติดสะโพกค่ะ ซึ่งเนื้อส่วนนี้นะคะ นุ่มนิ่มรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทำในส่วนของกล้วยดิบก่อนค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกค่ะ เอิญก็จะ เปิดเตานะคะ ตั้งไฟนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ตัดกล้วยมาเลยค่ะ นี่วิธีการตัดนะคะ เอิญจะไม่บิดนะคะ เพราะว่าถ้าบิดอะค่ะเดี๋ยวพวงกล้วยนะคะ จะช้ำหมดเลยค่ะ ทั้งเครือเลยเนาะ ตัดมาไว้เลยค่ะ นี่ ใช้สัก สามสี่ ลูกเลยค่ะ เอิญต้มนะคะ จะต้มไปทั้งเปลือกเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เอิญก็จะใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือเพื่ออะไรนะ <laughs> ถามใครตอบก่อน <laughs> ตัวนี้นะคะจะใส่เกลือนะคะ เพื่อไม่ให้กล้วยเราดำนะคะ แล้วก็ลดความฝาดของกล้วยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วค่ะ เอิญก็จะเอากล้วยลงเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอิญจะต้มทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ สังเกตเลยค่ะ ให้สีกล้วยนะคะ เปลี่ยนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เอิญก็จะเอากล้วยนะคะ ตักมาน็อกในน้ำเย็นที่เตรียมไว้เลยค่ะ กล้วยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะคะ ปิดเตาเลยครับ แล้วก็เอิญจะตักมาน็อกน้ำเย็นนะคะ ที่เอิญเตรียมไว้เลยค่ะ ตักมาใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ ก็เอิญจะพักไว้แป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งแกะในตอนนี้มันร้อนมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะ เอิญก็จะพาทุกคนไปตำเครื่องแกงกันก่อนค่ะ มาเริ่มทำเครื่องแกงกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่เอาพริกมาลงก่อนเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ วันนี้เครื่องแกงต้องแซ่บนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมใส่ไปสักสองหัว แล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดงก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ จะใส่เยอะกว่า อัตราส่วนจะใส่เยอะกว่าตัวกระเทียมค่ะ เดี๋ยวสูตรนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวให้ใส่ไว้ในแคปชั่นนะคะ แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ เอิญใส่สักผิวหนึ่งก็พอ แล้วก็ตัวข่าค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตำเลยค่ะ ตอนนี้นี่จะเป็นมือตำอันดับหนึ่งของออฟฟิศแล้วค่ะ พอเครื่องแกงเราเริ่มละเอียดนะคะ เอิญขอปรุงรสด้วยกะปินิดนึงนะคะ นี่ค่ะกะปิของเรานะคะ หอมมากเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าต่อเลยนะคะ พอเครื่องแกงเราได้ที่นะคะ เราพักไปก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ไปปอกกล้วยกันเลยค่ะ มาค่ะ มาเริ่มปอกกล้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอิญก็จะตัดหัวท้ายก่อนนะคะ ตัดไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ เอาเปลือกออก แกะเอาเปลือกออกนะคะ จากนั้นนะคะ ปอกเปลือกเสร็จค่ะ เอิญก็จะหั่นเลยนะคะ หั่นนะคะก็จะชิ้นไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างกันเสร็จหมดแล้วนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เปิดเตาเลยค่ะ เดี๋ยวเอิญจะคั่วเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ คือใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ตักเครื่องแกงเราลงเลยนะคะ เตรียมตัวค่ะ ผัดเลยนะคะ ผัดให้เครื่องแกงเราหอมเลยนะคะ เกินต้านจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะ พอเครื่องแกงเริ่มหอมนะคะ หอมจริงค่ะ <coughs> ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ เอาให้แห้งเลยนะคะ เอาให้หอมเลยนะคะ เอิญจะปรุงรสเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ ในระหว่างนี้ก็คั่วพริกแกงไปก่อนนะคะ กับเนื้อสัตว์ให้เข้ากันเลยนะคะ พอเนื้อสัตว์เริ่มสุกบ้างนะคะ เอิญก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พอเนื้อสัตว์เราเริ่มสุกนะคะ ได้ที่นะคะ เอิญก็จะเติมผักเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ใส่กล้วยไปก่อนเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สลัดน้ำออกหน่อย <laughs> นี่ว่าก็ว่านะคะทำมาหมดแล้วนะคะ ต้มผัดแกงทอดนะคะ ยังไม่มีสปอนเซอร์เข้าเลยนะคะ เข้าได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่ายาสมุนไพรนะคะ เอิญรีวิวให้หมดค่ะ หรือเครื่องครัวนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ เอิญรีวิวหมดค่ะ รับหมดค่ะ ช่วงนี้ค่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ ก็เติมผักที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฉีกใบมะกรูดใส่เลยนะคะ เอิญจะฉีกใส่เลยเพื่อให้มันหอมนะคะ เอิญไม่ค่อยซอยค่ะ เพราะว่า กลิ่นมันจะไม่ออกแรงเท่ากับฉีกใส่ค่ะ พอผักทุกอย่างสุกได้ที่นะคะ เตรียมใบกะเพราเลยค่ะ เดี๋ยวขอปิดเตาก่อนนะคะ เดี๋ยวเบาไฟลงก่อนเนาะ อ่า ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ จัดไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย คนนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พอปิดเตานะคะ เอิญจะแอบปรุงน้ำปลานิดนึงค่ะ ไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่าชิมแล้วค่ะ เด็ดแล้วค่ะ เครื่องแกงของเรา ตักใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ชื่อ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ โหกลิ่นหอมมากเลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะ ผักชีค่ะ ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงป่ากล้วยดิบของเรานะคะ วันนี้เราได้กล้วยดิบที่เป็นในส่วนของอาหารไปแล้ว แต่หากอยากได้กล้วยดิบที่เป็นยานะคะ แวะเข้าไปได้ค่ะที่ร้านตำรับไทยสมุนไพรไทยทุกสาขานะคะ ตอนนี้มีจำหน่ายในรูปแบบของแคปซูลบดผงนะคะ ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของยาตำรับเลยค่ะ หากต้องการนะคะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรนะคะ แวะเข้าไปเลยค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ ร้านตำรับไทยสมุนไพรไทยค่ะ ตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศเลยค่ะ ดูที่ตั้งสาขานะคะ search เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ตำรับไทย ดอท คอม หรือ inbox เข้ามาที่แฟนเพจก่อนนะคะ search เลยนะคะ ร้านตำรับไทยสมุนไพรไทย และตอนนี้นะคะเรามีช่องทางใหม่นะคะ เป็น ไลน์ แอดค่ะ แอดมาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท ที อาร์ ที เอช นะคะ ย้ำค่ะ แอท ที อาร์ ที เอช ค่ะ ขอทีมงานนะคะ ขึ้น คิว อาร์ Code ให้เอิญหนึ่งกลุ่มค่ะ พอแล้วค่ะ ครั้งนี้นะคะหมอเอิญทำแกงป่านะคะ ครั้งหน้าหมอเอิญจะมาทำอะไร ติดตามได้ที่รายการหมอยาพาเข้าครัวนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะจะพามารังสรรค์เมนูนะคะ อย่างเมนูเอามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แกงป่าขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องยกป่ามาทั้งป่า ยกป่ามาทั้งผืนค่ะ ก็กลับมาห้องครัวแล้วแล้วนะคะ นี่ค่ะต่อไอ้ข้าวตอนจะนะคะก็ผักรวยนะคะ ก็จะมีในส่วนของกะเพราแล้วก็ผักชีฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้า